ครับวันนี้เราได้มาเยี่ยมฟาร์มเมล่อนของเฟื่องฟูฟาร์มนะครับ อยู่ที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นฟาร์มฟาร์มหนึ่งที่เราปลูกเมพืชทางเลือกของเกษตรอินทรีย์ ร่วมกับสถาบันส่งเสริมและพัฒนาเกษตรอินทรีย์เพื่อการส่งออก ที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ เอส เอ็ม อี ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง วันนี้เราได้มาพบปะกับ ทีมงานของฟาร์มครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้ออกมาภาคสนามนะครับ เป็นพิธีกรที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับ อ่า โครงการศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ เอส เอ็ม อี ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้ที่อยู่ด้านซ้ายมือผมหรือด้านหลังผม แต่อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ที่ประจำอยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้นะครับแล้วเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ผมจะแนะนำ
<laughs>
ทีละคนครับ ก็เริ่มจาก
วางก่อน
พี่หนึ่งก่อนเลยครับพี่หนึ่ง
ของ
สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะ อันนี้ชื่อหนึ่งนะคะ เป็นคนที่จะอยู่ดูแลฟาร์มที่นี่ค่ะ ที่นี่เราก็จะมีสมาชิกในทีมทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็นู่นอีกคนนึงนะคะ ข้างหลังนะคะ เป็นเจ็ดคนค่ะ แล้วก็ทีมงานที่นี่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดประมาณห้า part part ที่หนึ่งก็คือน้องกระต่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็ part ที่สองจะเป็นน้าละเอียดกับน้าสี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ แล้วก็ part ที่สามก็คือ พี่วันดี แล้วก็พี่ยานะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ part สุดท้ายก็คือ คุณน้าหมึกสุดสวยของฟาร์ม
อืม
ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเข้าไปดูการทำงานในฟาร์มกันนะคะ ค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายจริงๆเลยนะคะ อันนี้ เป็นผู้ก่อตั้งเลยค่ะ นายสันติสมดี แผนกฉีดยาค่ะอาจารย์ <laughs>
ครับ พี่หนึ่งครับ เดี๋ยวพี่หนึ่งช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับว่า ไอ้ขั้นตอนแรกเลยเวลาที่เราจะทำ อันนี้เขาเรียกว่าขั้นเตรียมใช่ไหมครับ
อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นโรงที่ไม่ได้ใช้วัสดุปลูกนะคะ ก็จะใช้ดินในพื้นที่ที่เรามีปลูก
อืม
ค่ะ
อืม ครับ
ที่ทำแบบนี้เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าหน้าดินที่เรามีอยู่ มันสมบูรณ์แค่ไหน เราก็มาลองดูกันระหว่างวัสดุปลูกกับที่เป็นเป็นดินนะคะ
ครับ งั้นเดี๋ยวเชิญพี่หนึ่งนำผมไปดูเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญเข้ามา ที่จะร้อนหน่อย ค่ะ อันนี้ อันนี้คุณยายหมึกนะคะ คุณยายหมึกก็จะเป็นคนที่คอยเตรียมแปลงวัดขนาดแปลงให้เรานะคะ แล้วก็บริหารจัดการ งานในช่วงนี้ค่ะ คุณยาย
อืม
ต้องทำอะไรบ้างคะยาย เริ่มต้น
ยายก็คอยดูแลหญ้าถอนหญ้าดูตัวแมลง
อืมแล้วก็อย่างแปลงเนี่ยค่ะ
อืม
ก็คือจะวัดระยะ อย่างสมมติอันนี้ระยะร่องก็จะหนึ่งเมตร
ครับ
ระยะทางเดินก็จะแปดสิบเซน เราจะทำทั้งหมดแค่สามร่อง
อ๋อ สามร่องครับ
คือที่นี่ก็จะไม่เน้น ทำเยอะไปกว่านี้ เพราะว่าหนึ่งเราเน้นคุณภาพอะค่ะ
ครับ
อาจจะทำถึงสี่ร่องก็ได้ แต่ว่าการควบคุมคุณภาพก็อาจจะ
ครับ
น้อยลงไปหน่อย เพราะว่าหนึ่งคือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน อืมก็อาจจะมีความชื้นเกิดขึ้นได้เรื่องดิน
อืม เรื่องดินมีมีปัญหาไหมครับ ตอน
มีปัญหาไหมก็คือดินก็จะแฉะกว่าปกติ เอ่อซึ่งบางทีเราก็ต้องดูเรื่องน้ำอีกว่าเราจะให้น้ำเท่าไหร่
อ๋อ
หรือปริมาณยังไงอะค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งมันก็มีผลพอสมควร เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีระยะห่างนิดนึง
ครับเวลาเวลาที่เราทำขั้นตอนแรกเนี่ยใช้เวลาเตรียมเนี่ยนานนานไหมครับกว่าที่จะได้ออกมาเป็นแปลงแบบนี้พร้อมดินเตรียมปลูก
ค่ะ ก็ อย่างที่เห็นตอนนี้ค่ะ หน้างานวันนี้ก็คือเพิ่งทำวันนี้เมื่อช่วงเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมง
โอ้โฮ
ค่ะ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
ก็คือ ก็คือได้ต้องบอกว่าได้ทีมงานที่ค่อนข้างมืออาชีพหน่อย ก็เลยได้แปลงออกมาแบบนี้ค่ะ
อืม อืมครับครับ
โอเค
ก็จะขุดก็คือขึงขึงใส่เส้นเชือกเพื่อให้ดูแนวดูระยะ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะฮะ ก็การเตรียมแปลงนะ
ค่ะ
ครับ
เห็นมีมีขั้นตอนต่อไปเป็นการเพาะปลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเราพาสมาชิกไปดูในขั้นตอนการเพาะปลูกเลยได้ไหมครับ โอเค
ดีครับดีครับอันนี้พี่หนึ่งครับอันนี้เป็นขั้นที่สองใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เป็นแปลงที่เตรียมไว้แล้วใช่ไหมครับก็จะได้เป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ ก็คือพอหลังจากที่เราเตรียมแปลงเสร็จปุ๊บ เราก็จะวิ่งเส้นสายน้ำหยดอะค่ะ ตรงกลาง
ด้านในนี่เป็นอะไรครับเป็นกล้าพันธุ์หรือเป็นอะไร
ด้านในยังไม่เป็นก้าค่ะ
ที่เขาเรียก
ด้านในยังเป็นดินแบบนี้แบบนั้นนะคะ
อ๋อเป็นดินนะ
ใช่ แล้วเราก็ทำการคลุมคลุมผ้า เสร็จปุ๊บเราก็จะมาเจาะหลุม
อ๋อ
ค่ะ ด้วยระยะประมาณ ยี่สิบหก เซน
ยี่สิบหกเซน
ค่ะ เราก็จะได้ขนาดหลุมที่พอดี แล้วก็สลับสับหว่างกัน
อ๋อ อื
อ่า
ม
แล้วก็ค่อยขึ้นค้าง
ครับ
เท่านั้นเอง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ลองไปดูปรุงแปลงที่ปลูกสำเร็จแล้วก็ได้ค่ะ แปลงนู้นค่ะ
อ๋อครับที่หนึ่งอันนี้เป็นขั้นที่สามแล้วใช่ไหมครับเวลาเมื่อกี้เราเตรียมแปลงทำอะไรมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้จะเป็นเรื่องของที่พี่หนึ่งว่าเราจะทำเป็นช่องปลูกขึ้นมาใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะช่องก็จะประมาณนี้ค่ะ ช่องปลูกอะนะคะ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นระยะที่อยู่ประมาณ สิบสาม วัน
ครับเป็นระยะเริ่มต้น
ของต้นพันธุ์แล้วใช่ ก็คือแต่ว่าที่เห็นเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นัก
ครับ
เพราะว่าตอนที่เพาะเมล็ดเนี่ยแดดไม่มีเลย ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็นี่ถือว่าเป็นโรงแรกของเราอะค่ะ
อืม
อืมก็กำลังพัฒนาปรับปรุง
อันนี้ก็คือต้องใช้ปัจจัยแสงแดดเข้ามาด้วย
ใช่ แล้วก็แต่ตอนนี้ก็เริ่ม control ได้แล้วก็ดีขึ้นหน่อยนึงแล้วค่ะ
อืมใบสวยนะครับ
อืมอย่างค่ะ อย่างที่นานาเขาทำกันอยู่นะคะ ก็คือการพันยอด ก็คือพอเขาเริ่มโตเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะมีมีการพันยอดนะคะ ข้อแบบเนี้ย เพื่อให้เขาได้เกาะไว้ เกาะเกี่ยวไว้อะค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เล็กเนี่ยก็จะให้นานาเขาเก็บแขนงที่หนึ่ง
อ๋อ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดออก ตั้งแต่เล็กๆอะนะคะเพราะว่าถ้าเราเก็บตั้งแต่เล็กๆเนี่ย
อืม ครับ
แผลที่ลำต้นมันก็จะน้อยลง เล็กลง
อืม
โอกาสที่มันจะติดโรคก็จะมีน้อยลงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ในโรงเนี่ย อย่างหนึ่งก็คือต้องรักษาคือความสะอาด
ครับ
อืม
สำคัญเลย
ค่ะ อย่างอันนี้เราก็อีกประมาณไม่กี่วันเราก็จะเริ่มผสม
ครับอันนี้กี่กี่วันนะครับที่โตได้ขนาดนี้
อันนี้ประมาณ อันนี้ประมาณสิบสามวันค่ะ
สิบสามวันโอ้ใช้เวลาไม่นานนะครับเริ่มเห็นผลผลิตโตขนาดนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ โอเค งั้นก็ก็จะมีแค่นี้ เดี๋ยวเราจะลองไปดูในส่วนของที่เป็นรถปลูกกันบ้างเนาะ
ครับ ครับพี่หนึ่งอ่าอ่านี่ที่เราเห็นเป็นต้นเล็กๆนะครับอันนี้จะอยู่ในเป็นโรงพิเศษอีกโรงหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้เป็นเป็นขั้นตอนของการทำอะไรครับ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ ในโรงเนี้ยค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นแปลงที่ใช้วัสดุปลูก
วัสดุปลูก
ค่ะเราไม่ได้ใช้พื้นดินปลูก
อืม
ก็คือเราใช้วัสดุปลูกใส่เข้าไปนะคะ
อืม อืม
อันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งได้ลงกล้าลงไปแล้ว หลังจากที่เราเพาะเมล็ด
ครับครับ
ค่ะ ก็คือหลังจากลงกล้านี้เป็นวันประมาณวันที่สามของการลงกล้าค่ะ
อืม
อย่างก็จะมีน้องกระต่ายเนี่ยค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะน้องกระต่ายเนี่ยก็จะรับหน้าที่ในการสมมติว่าวันไหนที่มีการลงแปลงใช่ไหมคะ เราก็จะให้น้องเนี่ยเดินเดินดูว่าต้นไหนหงิกงอ หรือว่ามีปัญหาไหม
อืม
ถ้ามีเราจะเปลี่ยนทันที
อ๋อเปลี่ยนทันทีเลยอะครับดูตั้งแต่ตอนต้นๆเลยอะครับ
ใช่ค่ะเราจะเปลี่ยนทันที ใช่ค่ะ คือเมลอนต้องละเอียดนะคะก็คือถ้ามีปุ๊บเราเปลี่ยนเลย
อืม
ถ้าสมมุติเราพบตัวแมลง
อืม
เราต้องมานั่งแบบนี้ค่ะ ต้องมาสุ่มดูว่า เอ๊ะ หลังใบมีไหม มีตัวอะไรไหม มีตัวอ่อนไหม
อืม
หรือว่าที่ใบเนี่ยมีอะไรไหม ถ้าเกิดว่ามี
อืม
เราก็จะไปแจ้งกับทีมงานที่เป็นฝ่ายหมอรักษาค่ะ
อ๋อครับก็คือ
เขาก็จะเข้ามา
ต้อง
ฉีดยา
เปลี่ยนทันทีเลย
ใช่ เข้ามาฉีดยาแล้วก็มาดู ถ้าต้นไหนหงิกงอหรือว่าคิดว่ามันไปต่อไม่ได้ เปลี่ยนเลย
อืมอันนี้ทำงานด้วยระบบระบบน้ำอันนี้คือ
อันนี้ใช่ค่ะ อันนี้ทำงานด้วยระบบน้ำที่มีปั๊มแรงดัน ส่วนถ้าเป็นในเรื่องนี้ก็จะอยากให้คุยกับสันติมากกว่า
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่จะดูแลใน
อ๋อ
part นั้นนะคะ
อ๋อครับครับครับ
<laughs>
ดีครับเดี๋ยวนี่ตรงนี้ผมยืนคุยกับเจ้าหน้าที่ยืนคุยกับพี่สันติอีกคนนะครับที่ดูแลเรื่องระบบน้ำในฟาร์มนะครับพอดีผมก็ไม่ทราบว่าเอ่อเรื่องของการดูแลด้วยระบบน้ำตรงเนี้ยทำทำยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับ อย่าง เอ่อ อย่างของที่นี่ก็จะเป็นกึ่งอัตโนมัติอะครับ
กึ่งอัตโนมัติ
ก็อาใช่ ก็ อ่า จะ ที่นี่ก็คือจะให้ตามเวลาครับ อย่างช่วง
อ๋อ
ช่วง ช่วงแรก ๆ นี่ก็จะให้ สาม เวลาเลย
ครับครับ
ครั้งละประมาณละ สิบ สิบห้าถึงสามสิบ นาที
อื
ครับผมก็
ม
ก็จะเป็น timer ตั้งเวลาเลยว่าช่วง เอ่อแปดโมงเช้า
อ๋อ
สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็บ่ายสาม
ครับครับ
จะลดเอง auto เลยครับ
โอ้โฮทันสมัยมากครับ
ตาม ตามที่เราตั้งไว้ ครับ <chuckles>
เหนื่อยไหมครับพี่หุ่นดีเลยครับ <chuckles> อืมตามเวลาแล้วสมมุติว่าพอต้นสักประมาณกี่วันแล้วเราถึงแบบย้ายหรือว่าเราปลูก
<chuckles> ครับผม
standby ที่นี่เลย
อ๋อคือ
มีการเคลื่อนย้ายอะไรไหมครับ
ไม่หรอกครับ ก็คือตอนแรกเราก็เพาะใส่ถาด ถาดเพาะเล็ก ๆ ถาดหลุมเล็ก ๆครับ
อืม
อันนี้คือเรา เราย้ายจากถาดหลุมมาปลูกแล้ว อันนี้คือปลูก ปลูกถาวรแล้ว
อ๋อ ครับครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ปึ๊บอืม
ค่ะ
ครับเดินชมหน่อยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวเดินชมแปลงกันเลยนะคะ อย่างตอนนี้ทุกวันนี้น้องกระต่ายก็จะเป็นคนเข้ามาดู พอถึงเวลาปุ๊บ
อืม
ปลูกเสร็จน้องก็จะเข้ามาดูเลยว่าวันนี้มีกี่ต้นออกก็จะมี checklist ให้แล้วก็เข้ามาบอกเรา
ครับ
อืมเราก็จะเข้ามาดูอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อว่าจะได้
กว้างดีนะครับ
เพื่อจะได้แก้ปัญหากว้างแต่ร้อนนะคะ
อืม ร้อนร้อน
ก็อันนี้ก็จะมีทั้งหมดแปดร่องแปดร่อง ใช่ค่ะแปดร่อง คือจากที่ลองทำมาทั้งหมดสามโรง โรงนี้ถึงใช้ระยะห่างของต้นอยู่ที่สี่สิบห้าเซน
อื
เพราะว่าเคยลองใช้ที่สี่สิบ
ม ครับ
แล้วหนึ่งคือพอต้นมันลูกมันขึ้นถูกป่ะคะ ใบของต้นอื่นเนี่ยมันมาสีกับตัวลูก
อ๋อ ก็เลยต้องให้เว้นระยะให้ห่างกัน
ใช่ ทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยอาจจะมีรอยได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
คือเราอาจจะได้ผลผลิตน้อยลงไปหน่อยนึง แต่ว่าผลผลิตที่อยู่นะตอนนี้คือมีคุณภาพแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ ๆโอ้
<laughs>
เยี่ยมเลย ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่หนึ่งพาทัวร์อีก อีกด้านหนึ่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ
ครับ
ฝั่งสองสีอะค่ะ มีทั้งสีเขียวแล้วก็สีส้มนะคะ
อืม ครับ พี่หนึ่งครับ อันนี้เป็นแปลงที่ปลูกแล้วก็เริ่มที่จะตั้งท้องออกลูกแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือตอนที่มาเนี่ยคือเลยระยะผสมไปแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เรามีการแขวนลูกคัดลูกเมื่อวานเอง
อื
แต่ว่าอย่างน้อยๆก็มาแล้วเราก็จะแนะนำในวิธีของการผสมเกสรให้แล้วกันเนาะ
ม อืม ได้ครับได้ครับ
ก็คือมีน้าๆสองคนนะคะ ที่รับผิดชอบในงานของการผสมเกสรนะคะ ก็คือน้าละเอียดกับน้าสีนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะน้าละเอียดเวลาผสมเกสรเราต้องทำยังไงกันบ้างคะน้าเดี๋ยวดู
เราต้องเอาตัวผู้ที่แข็งแรง ตัว ตัวผู้ที่ก้น ๆ ใหญ่ ๆ หน่อย แล้วก็เอาตัวเมียที่สมบูรณ์ แล้วก็เอา เราไม่มีตัวเมียให้ดูเสียแล้ว แล้วก็ตัวผู้
ค่ะ
สมมุติว่านี่ ตัวผู้มาแล้ว แล้วก็แกะ แกะอย่างงี้ ตัวที่สมบูรณ์
ครับ
แล้วก็เอา อันนี้ตัวผู้
ครับ
สมมติแล้ว
หา
ตัวเมียหายากนะ
กันเนาะ
หาตัวเมีย
<chuckles>
ตัวเมียไม่มี ตัวเมีย อันนี้เป็นตัวเมีย
สมมติสมมติว่าเป็นตัวเมีย
สมมติว่านี้เป็นตัวเมีย
อืม ครับ
แล้วก็เอามาผสมกัน แล้วก็คน คนให้เท่ากัน แล้วเราก็เอาก้นแหย่คาไว้กับตัวเมีย
ครับ
ในการผสม
อื
ค่ะ
แล้วมันก็จะเกิด
ม
ถ้าเกิดเราผสมไม่ทั่วมันจะเป็นอะไรไหมคะนะ
ผล มันจะเอียงลูกมันจะไม่สวย มันจะออกมาเบี้ยวตะแคง
อ่า
มันจะมีปัญหาแล้วผสมไม่เท่าๆกัน
อ๋อ โอ้โฮตรงนี้
แล้วมันจะมีปัญหาลูกออกมาจะสวย
ครับต้องใช้ความชำนาญเหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่ใช่แล้วเราดูแลความ
เทคนิค
อืม
สะอาดไม่ให้เกิดเชื้อราข้างล่าง เด็ดใบ
อืม
เด็ดแขนงที่เราไม่ต้องการออก และคัดลูก
อืม
ลูกจะมีต้นจะมีห้าลูก เราจะคัดลูกที่สวยที่สุดเอาไว้
อืมครับ
นอกนั้นเราจะตัดออก
ครับ
ค่ะ
ลูกเล็กๆเราก็ไปขายได้โลละสามสิบ
ใช่
ครับ เห็นต้นสูง
โฆษณา
ๆ ขนาดเนี้ย กว่าจะสูงได้ขนาดเนี้ย ใช้เวลานานไหมครับ?
ไม่นานไม่นาน
อันนี้มันยี่สิบประมาณยี่สิบเจ็ดวันค่ะ
ยี่สิบเจ็ดวัน
ค่ะ
อ๋อ เดือนเดียวก็เริ่มให้ผลผลิตออกลูกออกผลแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะยี่สิบเจ็ดวันประประมาณถ้าจำไม่ผิดจริงๆโรงนี้น่าจะไม่เกินสามสิบวันแน่นอน ก็คือแขวนลูกกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ค่ะส่วนคนแขวนลูกของเราก็จะเป็นที่
อืม
ค่ะ ในส่วนของ part ของการเลือกลูกนะคะ เราก็จะให้พี่สุกัญญานะคะ เป็นคนรับผิดชอบในการเช็คดูว่ามีการแขวนลูกถูกไหม แล้วก็เลือกลูกได้เหมาะสมไหมนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะคะ ว่าพี่เขาเลือกลูกกันยังไงอะค่ะ
เลือกลูกต้องใช้ก้านใหญ่ๆอวบๆแล้วก็
ก้านใหญ่นะครับ ก้านใหญ่
จ้ะแล้วก็ปิดขั้วข้างล่างด้วย
อืม
แล้วก็แขวนถ้าหย่อนก็ต้องแขวนให้ตึง
แขวนให้มันขนาน
อืม
ให้ขนาด
แต่
แขวนตึง
แขวนให้เขาพอแบบว่ามีความ
ให้ขนานแบบว่า
balance เกิดขึ้น แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงมาได้ตามแนวโน้มของ
เวลาลูกใหญ่ก็จะ
อืมนั่นแหละ
อืม
ไม่นั่นมากค่ะ
ใช่ เพราะลูกมันก็จะขยายได้อย่างเหมาะสมอะค่ะ
ไม่หย่อนมาก
อืม
อืม
อ่า
อันนี้ก็คือการเก็บ การเก็บดอกออกนะคะ ตามการแขนงพวกเนี้ย อย่างที่ฟาร์มเนี่ยก็จะเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษก็คือต้องเก็บออกให้หมด
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือวัสดุปลูกเนี่ย เราต้องใช้มากกว่าหนึ่งครั้งสำหรับที่นี่ ก็เลยคิดว่าการรักษาความสะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อืม
เมื่อเราดึงออกการที่เขาร่วงไปอยู่ที่พื้นเนี่ยก็จะน้อยลงถูกไหมคะ
อืม
เวลาเรารื้อต้นออกเราเก็บเขาอีกทีนึง
ครับ
โอกาสที่เราจะผิดพลาดก็มีค่อนข้างน้อยลง เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นเรื่องนี้เป็นหลัก
อื ม อ๋อ
พลาดไม่ได้เลย ก็คืออย่างเงี้ยก็คือจะเน้นคนงานว่าคุณจะต้องเอาออกนะ อืม เพราะไม่ฉะนั้นถ้าเกิดลงไปอยู่ข้างล่างปุ๊บ
อืมครับ
ถ้าเราอย่างเงี้ยใบเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะอาจเกิดเชื้อราได้
อ๋อ
อ่า เพราะฉะนั้นมันจะเป็นแหล่งสะสมของโรค ถ้าป้องกันได้ตั้งแต่แรกก็จะดีที่สุดค่ะ
ครับ โอ้ เยี่ยมเลยครับ
นี่ลูกเล็กมาดูลูกใหญ่มั่งลูกใหญ่
เดี๋ยวพี่หนึ่งจะพาไปดูตรงไหนต่อครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูผลผลิตที่เราเริ่มมีการใกล้กำหนด
หนึ่งไปดูลูกใหญ่ป้าหนึ่ง
ใกล้เก็บแล้วใช่ไหมครับ
ตัดแล้วอะนะคะ
โอ้
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลย อยากดูแล้วเดี๋ยว
ที่ฟาร์มเนี่ยพอดีมันจะใกล้ช่วงวันแม่ด้วยอะค่ะ ก็เลยมีข้อเอ่อแนะนำลูกค้าหน่อยนึงก็คือ
อ๋อ
อาจจะเอาไปมอบให้คนที่เขารักก็ได้ให้แม่อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ในวันแม่เนาะเดี๋ยวเราลองไปดูโรงนู้นกันเลยค่ะ
ม ครับ ได้ครับ
เอา
ครับ อันนี้เป็นแปลงสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับผล
อันนี้ ใช่ค่ะ
ผลผลิตใช่ไหมครับเริ่มเก็บได้แล้ว
ผลผลิต ค่ะ อันนี้ก็ประมาณวันที่เจ็ดสิงหาค่ะ ตรงนี้ก็จะสามารถเก็บได้
อืม อา จากเมื่อกี้เห็นลูกเล็ก ๆ มาถึงตรงเนี้ยครับ ที่เริ่ม เริ่มใกล้จะเก็บได้แล้ว ใช้เวลานานไหมครับ กว่าลูกจะใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช้เวลาทั้งหมดหลังจากผสมนะคะ เราจะใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบห้า วันแล้วก็เก็บเกี่ยว
สี่สิบห้า วัน
ใช่ค่ะ หลังจากผสมอืม
อืม
เราก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว
อ๋อครับ
ค่ะ
เยี่ยมเลยๆ
โดย คือต้องบอกก่อนว่าในโรงนี้เนี่ย เป็นโรงแรกเลย
ครับ
ที่เราได้ลองทำเมล่อนนะคะ
อืม
การบริหารจัดการในโรงนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโรงที่หนึ่งพาไปดูมาในโรงที่สองและโรงที่สามอะค่ะเป็นโรงที่มีการปรับปรุงแล้ว
อืม ครับ ครับ
โอกาสของการติดลูกจากที่โรงเมื่อกี้ที่เห็นน่ะก็จะเยอะกว่าโรงนี้ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับๆอืม
ได้
โอ้โฮ
ค่ะ
เยี่ยมเลย
ค่ะก็คือ
อันนี้ขอ ขอดูลูกหน่อยได้ไหมครับ?
ได้ค่ะ อันนี้คือลูกที่ทำ อันนี้ก็คือที่ที่ฟาร์มอะค่ะจะมีเพจใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะมีเพื่อนๆนะคะมาขอจองไว้ เราก็จะสลักชื่อลงไปให้
อืม
ค่ะ ก็คือเลือกลูกที่สวยแล้วก็สลักให้ แต่สำหรับลูกไหนที่อาจจะมีรอยรอยแตกหน่อยแบบนี้ค่ะ อย่างสมมติขนาดเล็กถูกปะขนาดเล็กแล้วก็อาจจะมีรอยแตกแบบนี้หน่อยนึงเนี่ยเราก็จะสลักชื่อลงไปให้
อืมคือต้อง
เพื่อที่หนึ่งคือเราสามารถขายลูกเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเราได้
ครับครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าสมมติเราขายลูกโดยที่เราไม่มีการสลักชื่อ และเขามีบาดแผลเกิดขึ้น โอกาสที่เราจะได้ราคาเนี่ยก็จะน้อยลง แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เรามีการสลักชื่อหรือเพิ่มมูลค่าให้เขาลงไปเนี่ย
อื ม
เขาก็สามารถที่จะขาย
ครับ
product ของเขาได้
คือระยะนี้คือต้องถ้าจะสลักชื่อก็ต้องสลักแล้วใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวพอพอเขาโตเต็มที่เขาจะมีลายเป็นเส้นขึ้นมาสวยๆเลยที่เราเห็นกันใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวฝากพี่หนึ่งแนะนำช่วยแนะนำฟาร์มนี้หน่อยครับเผื่อเผื่อมีคนสนใจอ่าสั่งซื้อไปฝากเป็นของฝากที่ระลึกและสลักอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใน ก็ใช่ค่ะก็คือเริ่มแตกลายก็เริ่มสลัก ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อันนี้นะคะก็คือเฟื่องฟูฟาร์มนะคะ
เฟื่องฟูฟาร์มครับ
ค่ะ ฟาร์มของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอแสวงหา
ครับ
จังหวัดอ่างทองนะคะ
ครับ
โดยที่การเดินทางไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะแวะเข้ามาดูฟาร์มนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูสินค้าหรืออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็สามารถโทรเข้ามาได้
ครับ
ที่เบอร์หนึ่งโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดสามนะคะ ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดสามแปดเก้า ค่ะ
ครับขออีกครั้งครับเบอร์โทร
ค่ะ ศูนย์แปดสามนะคะ ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดสามแปดเก้า ค่ะ
ครับ
หรือไม่ก็ติดต่อไปที่สถาบันที่ส่งเสริม
ส่งเสริมเกษตรและส่งเสริมและพัฒนาเกษตรอินทรีย์เพื่อการส่งออกหรือ
ที่นี่อยู่ก็ได้ค่ะ ใช่
ดับเบิลยู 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 ดอท ชาวไร่ ดอท คอม พิมพ์ภาษาไทยเลยใช่ไหมครับสะดวกดีครับ
โอเคค่ะใช่ค่ะ ก็ติดต่อกับทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในในนามสถาบันส่งเสริมขอบคุณพี่เขาหน่อย
อ๋อ
ครับก็ในนามของสถาบันส่งเสริมและพัฒนาเกษตรอินทรีย์เพื่อการส่งออกนะครับก็วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้เยี่ยมชมฟาร์มที่นี่นะครับก็ต้องขอบคุณพี่หนึ่งนะครับขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยครับที่ให้ความรู้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มาเที่ยวชมฟาร์มนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะวันนี้อาจารย์ลูกมันแตก
ครับ
คือมันชื้น มันมันอยู่ฝั่งเนี้ยถูกปะ
อืม
หนูคิดว่าลายมันก็เลยแตกเยอะไปหน่อย หนูก็เลยมาสลักไว้เผื่อเราไปขายได้
อืม
เพราะว่าพวกนี้หนูคิดว่าแตกแน่ๆเลยไม่มา
เราจะตามไปดูแกะสลักแม่กิมลิ้มใช่ไหมฮะ
เราสบายหน่อยๆ